สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับ Canon นะครับผมตัวนี้เป็น เอ็ม พี สองแปดเจ็ด นะครับเป็นเครื่องปริ้นที่เราประกอบแท้งเองนะครับผมนี่นะครับ ตัวนี้นะครับผมเครื่องปริ้นตัวนี้นะครับหัวพิมพ์เสียนะครับผมคือเสียทั้งสองหัวเลยนะครับผมลูกเนื่องจากลูกค้าเนี่ยไม่ได้ใช้งานค่อนข้างที่จะนานนะครับหลายเดือนนะครับต้องบอกว่าเกือบปีนะครับผมเพราะว่า Canon เนี่ยนะครับ หัวพิมพ์กับตลับเนี่ยมันคือตัวเดียวกันนะครับแล้วข้างในมันเป็นฟองน้ำแบบนี้ครับถ้าเราไม่ได้ใช้นานๆบางทีฟองน้ำมันแห้งหรือฟองน้ำมันเสื่อมตามสภาพนะครับมันทำให้หมึกไม่ออกได้นะครับผมส่วนนะครับผมหัวพิมพ์นะครับผมบอกก่อนนะครับผมมีลูกค้าหลายๆท่านนะถามว่าทำไม Canon หัวพิมพ์มันแพงจังบางร้านขายเนี่ยคู่หนึ่งนะครับคู่หนึ่งก็คือ เนี่ยดำกับสีแบบนี้ครับ พันหกพันเจ็ดบางร้านพันแปดพันเก้าทำไมแพงจังแต่บางร้านเปลี่ยนคู่หนึ่งสี่ห้าร้อยทำไมถูกจังนะครับผมอันนี้ผมจะมาบอกนะครับข้อแตกต่างทำไมบางร้านเปลี่ยนถูกบางร้านเปลี่ยนแพงนะครับผมอันนี้คือราคาหัวพิมพ์นะครับผมให้ดูนะครับผมอันนี้เป็นราคาขายปลีกหน้าร้านนะครับผมนะครับ ตลับสีนะครับผมเก้าร้อยเนี่ยดำเจ็ดร้อยห้าสิบอันนี้คือขายหน้าร้านนะครับยังไม่รวมค่าเปลี่ยนของช่างนะครับอันนั้นก็แล้วแต่ร้านค้านะครับเนี่ย คู่หนึ่งก็พันห้าพันหกพันเจ็ดนะครับผมพันแปดเนี่ยก็ยังไม่แพงนะครับเพราะต้องมีค่าช่างด้วยนะครับผมแต่บางร้านบอกว่าอิร้านนี้เปลี่ยนแค่คู่ละหกร้อยคู่ละเจ็ดร้อยถามว่ามันมีไหมแบบนั้นมีนะครับผมบอกว่ามีนะครับตลับแบบนั้นคือตลับอะไรนะครับเขาเรียกว่าตลับ ตลับแบบนี้นะครับแต่เป็นตลับที่ผ่านการใช้งานมาแล้วเขาเรียกว่าตลับมือสองแต่ยังไม่โดนเจาะหัวพิมพ์เขาก็เอาตลับพวกนี้นะครับผมมาต่อแท้งหรือมาเปลี่ยนให้ลูกค้าแต่ถ้าเราใส่ตลับมือสองนะครับเขาเรียกว่าตลับ reuse ตลับแบบนี้ครับผม นะคือแท้เหมือนกันแต่เป็นมือสองเวลาเราเอาตลับใส่เข้าไปในตัวเครื่องนะครับ ถ้าไม่ใช่ตลับใหม่นะครับไฟสีส้มจะขึ้นตรงนี้นะครับส้มเนี่ยไฟสีส้มจะขึ้นตรงนี้กระพริบบอกสัญลักษณ์ว่าหมึกหมดนะครับ เพราะว่าถ้าตลับใหม่แบบนี้นะครับแล้วเราใส่เข้าไปนะครับ ไฟจะไม่ขึ้นนะครับไฟจะไม่ขึ้นกระพริบแต่ถ้าเป็นตลับมือสองหรือตลับที่ผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับไฟมันจะฟ้องนะครับดูตัวอย่างเครื่องนี้นะครับผมเครื่องนี้ก็คือ เนี่ยหัวพิมพ์ใช้มานานแล้วนะครับผมใช้มานานแล้วใช้มาสัก สักพักแล้วสักปีหนึ่งแล้วนะครับผมเรามาดูกันนะครับว่าไฟจะขึ้นหรือเปล่านะครับผม จะเปิดเครื่องขึ้นมานะครับผม เครื่องขึ้นเลขหนึ่งปกตินะครับผมถ้าตามหลักความเป็นจริงนะครับไฟตรงนี้ต้องขึ้นนะครับผมถ้าตามหลักความเป็นจริงไฟตรงนี้ต้องขึ้นนะครับผมแต่ตรงนี้นะครับผมทำไมไฟมันถึงไม่ขึ้นนะครับผมไฟมันถึงไม่บอกว่าน้ำหมึกหมดทั้งที่จริงมันหมดนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าทำไมมันถึงไม่ขึ้นไฟมันถึงไม่กระพริบนะครับผม เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับผม ยกเครื่องขึ้นนะครับผมฝาตรงนี้แกะได้นะครับเราหาไขควงปากแบนหรือหาอะไรแหลมๆนะครับผม งัดขึ้นได้เลยนะครับงัดขึ้นถอดออกได้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำไมไฟมันถึงไม่ขึ้นนะครับผม เพราะบางทีลูกค้ามาบอกว่าทำไมเปลี่ยนหัวมันแพงบางร้านถูก บางร้านเปลี่ยนมาปุ๊บ ทำไมหัวมันพังง่ายหัวมันไม่ทนเดี๋ยวผมจะดูนะครับเนี่ย เราสามารถแกะเองได้แกะงัดขึ้นได้เลยนะครับไม่ต้องหักนะไม่ต้องกลัวหักเนี่ยมันเป็นแค่ล็อก เพื่อนๆดูนะครับ เห็นไหม ไฟมันมีกระพริบนะแต่ทำไมมันถึงไม่กระพริบโชว์ตรงนี้ นะครับทำไมมันไม่กระพริบโชว์ตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะแกะตรงนี้ออกนะครับผม งัดขึ้นได้นะครับผม งัดขึ้นได้นะครับเพื่อนๆเห็นสติกเกอร์ตรงนี้ไหม นี่ครับสติกเกอร์ตรงเนี้ย เนี่ย เนี่ยฮะสติกเกอร์ตรงนี้ครับถ้าเราแกะออกเนี่ยไฟมันจะติดเห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ยไฟมันจะติด เนี่ยไฟมันจะติดขึ้นแบบนี้นะครับ เนี่ยมันถึงมันถึงบ่งบอกว่าอันเนี้ย คือตลับที่ผ่านการใช้งานมาแล้วนะนะครับไฟมันต้องติดแบบนี้นะครับเมื่อกี้ไฟมันไม่ติดเห็นไหมตอนแรกที่เราเปิดขึ้นมาเพราะว่ามันมีสติกเกอร์แปะติดไว้อยู่นะครับ เนี่ย เพราะว่าลูกค้าเนี่ยไม่รู้อยู่แล้วนะครับว่าตลับที่ร้านใส่ให้เนี่ยมันเป็นตลับแบบไหนนะครับผมนะฮะ เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ย ไฟมันขึ้นไฟมันต้องขึ้นเตือนแบบนี้นะครับเพราะว่าหมึกในตลับตัวนี้ครับมันหมดไปนานแล้วนะครับ เนี่ยเพราะว่าหมึกในตลับมันหมดไปนานแล้วมันไม่มีทางที่ไฟจะ ไม่กระพริบมันต้องกระพริบแบบนี้นะครับแต่เมื่อกี้เขาเอาสติกเกอร์ไปปิดไว้มันก็เลยทำให้ไฟไม่กระพริบนะครับผม นนี้แหละคือเหตุผลที่ทำไมเวลาเราเปลี่ยนหัวพิมพ์แล้วหัวพิมพ์มันไม่ค่อยทนหัวพิมพ์มันพังง่ายนะครับก็ขึ้นอยู่ที่ว่านะครับ ไฟมันไม่โชว์เราเลยไม่รู้ว่าตลับที่เราได้มามันเป็นของใหม่หรือมือสองนะครับผม ถูกไม่มีแน่นอนผมการันตีถ้าราคาต่ำกว่าพัน ต่ำกว่าพันสี่ร้อยบาทเนี่ยผมบอกเลยไม่มีของใหม่แน่นอนครับมือสองทั้งนั้นนะครับผมแต่ถ้าราคาแพงเนี่ยอันนี้เราก็ต้องเช็คเพราะว่าถ้าเอาของถูกมาขายแพงมันขายได้ครับแต่ถ้าเอาของแพงมาขายถูกมันขายไม่ได้นะครับผมเราต้องระวังตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยน เปลี่ยนตลับสองตลับนี้ให้ดูนะครับหลังจากที่เราใส่ตลับสองตลับนี้เข้าไปไฟตรงนี้มันจะขึ้นหรือเปล่านะครับผม เพราะว่าเวลาอย่างของที่ร้านนะครับลูกค้าจะเปลี่ยนเนี่ยเราจะแจ้งลูกค้าก่อนว่าถ้าลูกค้างบน้อยเนี่ยเราก็จะแจ้งว่ามันมีหัวมือสองหรือหัว reuse นะหัวที่ผ่านการใช้งานมาแล้วราคาก็จะถูกกว่าเป็นครึ่งนะครับผมถ้าลูกค้าโอเครับได้เราก็จะบอกว่าบางหัวเนี่ยเราไม่รู้ว่าอายุมันจะใช้ได้งานได้นานหรือไม่นานบางหัวอาจจะพังง่ายบางหัวอาจจะใช้งานได้เป็นปีๆอันนั้นเราก็ต้องแจ้งลูกค้าให้รับทราบนะครับเพราะว่าเวลาลูกค้ามาเปลี่ยนเนี่ยเขาจะได้รู้ว่าหัวที่เขาได้ไปมันเป็นหัวมือหนึ่งหรือหัวมือสองนะครับลูกค้าจะได้สบายใจนะครับผม เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนหัวให้ดูนะครับผมตัวนี้นะเดี๋ยวผมจะเจาะหัวพิมพ์นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเจาะหัวพิมพ์นะครับผมเดี๋ยวผมจะแกะตัวสติกเกอร์ออกก่อนนะครับเพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้ดูด้วยว่าผมเจาะตรงไหนเนาะ สติกเกอร์แล้วก็เอาแปะไว้ที่ตัวเครื่องได้นะครับเราจะได้รู้ว่าตลับเรามันใช้เบอร์อะไรนะครับผม เนี่ยรูที่เราจะเจาะก็จะมีสามรูนะครับหนึ่ง สอง สามนะครับ เหลืองน้ำเงินแล้วก็แดงนะครับผมส่วนดำก็จะมีรูเดียวนะครับผม ผมก็ใช้สว่านเจาะนะครับผม เรามาดูกันว่าหัวใหม่ถ้าเราเปลี่ยนเข้าไปมันจะเป็นแบบไหนนะครับผม เจาะเข้าไปตรงๆเลยนะครับ เห็นไหมฮะ แล้วก็เจาะตามรูได้เลยครับจะเป็นรูแบบนี้นะ มันจะมีรูของเก่าของมันอยู่ครับเนี่ยเราก็เจาะตามรูมาเลยนะครับ เนี่ยเครื่องปริ้นนะปกตินะครับเครื่องรุ่นรุ่นนี้ครับเขาจะไม่ได้ติดตั้งแท้งมานะครับเครื่องรุ่นนี้นะแต่ถ้าเขาไม่ได้ติดตั้งแท้งมาเนี่ยมันจะมีตลับแบบนี้แถมมาคู่หนึ่งนะครับผมถ้าเราไม่ต่อแท้งนะครับตลับหนึ่งอ่ะมันปริ้นได้ประมาณร้อยกว่าแผ่นนะครับพอหมึกหมดเนี่ย เขาก็เลยต้องถอดตลับนี้ออกแล้วก็ซื้อตลับใหม่มาเปลี่ยนนะครับซึ่งราคามันค่อนข้างที่จะสูงเราก็เลยเอามาต่อแท้งนะครับเพื่อที่จะให้มันใช้งานได้เยอะขึ้นนะครับไม่ใช่ว่าใช้งานได้นานขึ้นนะใช้ได้เยอะขึ้นนะครับที่เหลือก็ขึ้นอยู่ที่การใช้งานเพราะบางร้านเนี่ยหรือบางที่เนี่ยเขาไปซื้อหัวมือสองแบบนี้มาแล้วก็เอามาเปลี่ยนให้ลูกค้าเนี่ยบางทีถ้าเปลี่ยนถูกก็โอเคเรารับได้เพราะเขาคิดไม่แพงแต่ถ้าเขาเอาตลับมือสองมาเปลี่ยนให้เราคิดเท่ากับราคาตลับใหม่อย่างนี้ลูกค้าจะเสียเปรียบนะครับผม จากนั้นผมจะใส่จุกยางเข้าไปนะครับ ถ้าเพื่อนๆเปลี่ยนเองก็ใช้จุกยางของเก่าที่อยู่ในเครื่องนะเนี่ยจุกยางตัวนี้ครับที่อยู่ในเครื่องได้นะเนี่ยจุกยางพวกนี้ครับแต่ผมถ้าลูกค้ามาเปลี่ยนที่ร้านเนี่ยทางร้านก็จะใส่จุกใหม่ให้นะครับผม แล้วก็ใส่จุกยางเข้าไปนะครับผม รูเนี่ยจะเจาะกว้างมากนะครับถ้าเจาะใหญ่มากนะครับมันจะทำให้อากาศเข้าได้นะทำให้หมึกวิ่งย้อนนะครับผม ครับผมจากนั้นนะฮะเดี๋ยวเราจะไล่น้ำหมึกต่อข้อต่อตรงนี้นะครับเข้ากับหัวพิมพ์นะครับวิธีไล่น้ำหมึกของผมนะผมจะใช้สลิงต่อนะครับผม ต่อตรงจุกตรงนี้นะครับผมแล้วก็ดูดนะครับผมแต่ถ้าใครไม่มีสลิงนะครับ อ่าใครไม่มีตัวจุกตรงนี้ครับผมใช้สลิงนะครับดูดขึ้นแบบนี้ครับผม ดูดขึ้นแบบนี้ครับแล้วก็ไปเสียบนะครับผม ตรงรูนะครับผมตรงนี้ครับผมแล้วดันเบาๆนะครับ พอดันตรงแท้งนะครับสังเกตมือผมตรงนี้นะเห็นไหม ครับพอดันหมึกมันจะวิ่งมาตามสายแบบนี้นะครับผม ดูนะครับ ครับ พอหมึกมันวิ่งมาตามสายนะครับแบบนี้นะครับเราก็เตรียมเสียบนะครับมือหนึ่งเสียบ นะครับ เสียบข้อต่อลงนะครับแบบนี้นะ เห็นไหมครับหมึกจะไม่ย้อนนะครับผม แบบนี้นะครับมันย้อนแบบนี้นิดนึงเดี๋ยวเราสั่งล้างหัวพิมพ์มันก็วิ่งเข้านะครับผมแต่ถ้าของเพื่อนๆนะครับถ้าจะทำง่ายๆก็แบบนี้ครับสลิงมีข้อต่อนะครับเราก็เสียบแบบนี้ครับแล้วก็ดูดนะครับผมแบบนี้นะพอมันเข้ามาถึงตรงนี้นะครับเราก็ปิดจุกเล็กไว้นะครับผมจุกเล็กแบบนี้ไว้นะครับ เราก็เสียบลงนะครับผมเสียบอย่าเสียบผิดสีนะเพื่อนๆนะครับ เสียบไม่ตรงกับสีนะครับเสียบก็เสียบเข้าตรงๆนะครับผม นะอย่าให้จุกยางมันรั่วนะครับถ้าจุกยางมันรั่วนะอากาศจะเข้าได้นะครับผมนี่นะฮะ สีเหลืองนะครับพอมันวิ่งเข้าก็เหมือนเดิมเราก็ปิดจุกเล็กไว้นะครับผม นะครับจากนั้นเราก็เสียบ เสียบสายลงนะครับผม เมื่อกี้มองไม่เห็นนี่นะครับ อันนี้สีแดงก็เหมือนกันนะครับ นะ พอเราดูดหมึกเข้ามาสายอย่างนี้นะครับเราก็ปิดจุกเล็กนะครับจุกเล็กของแท้งนะครับผม เนี่ยจุกเล็กเนี่ยครับปิดไว้นะครับผมแบบนี้นะปิดทุกจุกแบบนี้นะครับผม จากนั้นเราก็ถอดนี้ออกนะฮะแล้วก็เสียบ เนี่ยเสียบลงนะครับผม นี่ครับแบบนี้นะ จากนั้นเราก็จะเอานะครับผมหัวพิมพ์ตรงนี้นะครับใส่เข้าไปในเครื่องคืนนะครับผมเวลาใส่เข้าไปก็ นะครับจัดสายให้ดีถอด สติกเกอร์หัวพิมพ์ตรงนี้ออกก่อนนะครับผม แล้วก็วางลงไปเลยนะครับผมแบบนี้นะจัดสายให้ดีนะครับผม เราเบี่ยงสายออกนิดเล็กน้อยนะครับผม เนี่ยให้ดูใกล้ๆนะครับ เราจัดสายมาอย่างนี้นะครับผมเบี่ยงสายออกมานะครับแบบนี้นะ แล้วก็ปิดข้อต่อลงนะครับแบบนี้ปิดตัวล็อกนะครับแล้วก็นี่ครับ เอาสายมาไว้แบบนี้นะ นะครับผม จากนั้นนะครับเราจะทำการ เปิดเครื่องนะครับเพื่อทำการเช็คนะครับผม อีกอย่างนะครับผมเมื่อกี้ลืมบอกนะครับถ้าเพื่อนๆเวลาใช้งานไปกว่าเวลามันปริ้นแล้วสายตรงนี้มันเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วมันติดนะครับผม ให้ใช้ตัวหนังยางเรานะครับยางเส้นเล็กๆเรานะครับผมเอามาสอดเข้ารูนี้นะครับผมเนี่ยมาสอดเข้ารูนี้นะครับแล้วก็เนี่ยสอดเข้าตรงนี้ครับผม แล้วก็ปิดตัวนี้ลงไปนะครับผมเนี่ยหนังยางที่เราปิดแบบนี้นะครับเราเอามาคล้องอย่างเงี้ยฮะ เพื่อที่ไม่ให้สายมันเด้งเวลาทำงานแล้วก็เนี่ยปิดเดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องดูนะครับแล้วเพื่อนๆมาดูคราวนี้นะครับว่าว่าไฟนะครับมันจะขึ้นหรือเปล่านะครับตรงนี้นะ นะฮะ ดูนะครับว่าไฟมันจะหายไปหรือเปล่านะครับผม เห็นไหมครับ ถ้าเป็นตลับใหม่ไฟมันจะไม่ขึ้นเห็นไหมเพื่อนๆไฟมันจะไม่ขึ้นเดี๋ยวผมจะลองกดล้างหัวพิมพ์ผ่านตัวคอมดูนะครับถ้าเราเช็คผ่านคอมเราสามารถเช็คได้ไหมนะครับผมมันสามารถเช็คผ่านตัวคอมพิวเตอร์ได้นะครับอีกอีกอย่างหนึ่งเราสามารถเช็คผ่านคอมได้หรือดูจากไฟตรงนี้ได้ว่าหัวที่เขาใส่ให้มันเป็นหัวใหม่หรือเปล่านะครับผม ตรงนี้ผมต่อสาย ยู เอส บี เข้ากับคอมแล้วใช่ไหมครับผมเดี๋ยวเราจะสั่งล้างหัวพิมพ์เพื่อไล่น้ำหมึกนะแต่ถ้าเราจะล้างหัวพิมพ์นะครับก่อนใช้งานเนี่ยเราอย่าลืมเปิดจุกตรงนี้นะครับเปิดจุกขึ้นนะ ไม่งั้นเดี๋ยวหมึกมันดูดเข้าเครื่องไม่ได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะลองสั่งล้างหัวพิมพ์ผ่านคอมพิวเตอร์นะครับแล้วเราไปดูในคอมนะครับว่า หัวแท้เนี่ยเราสามารถดูในคอมได้ไหมนะครับถ้าเปลี่ยนครั้งแรกนะครับผม เวลาเราสั่งล้างหัวพิมพ์หรือสั่งงานในคอมพิวเตอร์นะครับผมมันจะฟ้องปริมาณน้ำหมึกนะครับผมเพราะตัวเครื่องมันจะจำค่าหมึกที่มาจากโรงงานเพื่อนๆสังเกตนะครับผม เห็นไหมครับ มันจะโชว์น้ำหมึกที่เต็มตลับนะครับผมอันนี้คือหมึกแท้นะครับถ้าเราจะดูในคอมนะครับมันต้องมีแบบนี้แต่เดี๋ยวเราใช้งานไปสักพักนะครับมันจะลดลงเรื่อยลดลงเรื่อยจนตลับนี้จะเป็นตลับขาวๆนะครับผมแต่ถ้าเป็นตลับมือสองหรือตลับที่ผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับถ้าเขาเปลี่ยนให้ครั้งแรกเนี่ยมันจะไม่โชว์น้ำหมึกแล้วก็ ไฟสีส้มจะขึ้นตรงนี้นะครับผมอันนี้ก็ต้องระวังด้วยนะครับผม ตอนนี้เครื่องกำลังล้างหัวพิมพ์นะครับทำการไล่น้ำหมึกเข้าในตัวตลับนะครับผมเดี๋ยวรอเครื่องล้างหัวพิมพ์เสร็จเดี๋ยวเรามา test หมึกไปพร้อมกันหรือ test สีไปพร้อมกันนะครับว่าหัวพิมพ์มันจะออกมาและใช้งานปกติหรือเปล่านะครับผม อ่าครับผมหลังจากที่เราไล่น้ำหมึกล้างหัวพิมพ์แล้วนะครับก่อนที่เราจะส่งเครื่องลูกค้าเราก็ต้องเช็คก่อนนะครับว่าหัวพิมพ์มันมีปัญหาไหมหรือว่ามันปริ้นออกมามันขาดมันเป็นเส้นมันเป็นอะไรไหมนะครับเพราะว่าหัวพิมพ์ของใหม่เนี่ยเราก็ต้องเช็คทุกครั้งเหมือนกันถ้ามันมีปัญหาเราจะได้เปลี่ยนให้ลูกค้านะครับผมไม่ใช่ว่าเราโยนปัญหานั้นให้ลูกค้านะครับผมเราก็ต้องเช็คให้มันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม เดี๋ยวเรา print test ดูนะครับว่าหัวพิมพ์มันออกมาพร้อมใช้งานหรือเปล่านะครับออกมาขาดหรือออกมาแล้วมันผิดปกติตรงไหนไหมนะครับพร้อมที่จะส่งงานหรือเปล่านะครับผม เพราะว่าที่ผมบอกแบบนี้เพราะว่าบางทีเราเอาไปเปลี่ยนกับร้านค้าเนี่ยก็คือเขาเขาไม่ได้นั่งทำให้เราดูนะครับผมก็คือซ่อมเสร็จก็ยกเครื่องกลับลูกค้าจ่ายเงินก็ยกเครื่องกลับได้เลยอย่างนี้บางทีเราไม่รู้ว่าหัวที่เราได้มาเนี่ยที่เราจ่ายเงินไปเนี่ยมันเป็นหัวแบบไหนนะครับคือจ่ายถูกเนี่ยปุ๊บโอเคเรารับได้เพราะว่าของถูกมันก็จะเป็นหัวอีกเกรดหนึ่งแต่ถ้าจ่ายแพงแล้วเป็นของเกรดต่ำเนี่ยมันก็ไม่คุ้มนะครับเพราะหัวพิมพ์มันก็อาจจะทำให้หัวพิมพ์มันเสียและพังง่ายนะครับผม อันนี้ก็ต้องระวังนะครับสำหรับคนที่ใช้งานปรินเตอร์เนาะ อ่าอันนี้ก็เห็นไหมครับหัวพิมพ์ก็ออกมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับผมหัวใหม่เนาะไม่มีปัญหาในการใช้งานนะครับ ไฟก็ไม่ขึ้นนะครับผม แต่เดี๋ยวเราใช้ไปสักพักนะครับพอหมึกในตลับที่เราเปลี่ยนเข้าไปมันหมดไม่เกี่ยวกับหมึกในแท้งนะครับถ้าหมึกในตลับมันหมดนะครับผมไฟ alarm จะขึ้นพร้อมสีที่หมดนะครับยกตัวอย่างอย่างตลับสีดำหมดนะครับไฟตรงนี้จะขึ้นพร้อมไฟ alarm เราก็กดปุ่ม stop reset ค้างไว้ให้ไฟ alarm มันหายเครื่องก็จะใช้ได้ปกติต่อไปไฟมันก็จะกระพริบนะครับผมอันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับผม นะฮะก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมถ้ามีประโยชน์ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ